ไอ้ต้าฟังเรื่องผีป่ะคอนโดที่กูอยู่อ่ะ
ชื่ออะไร เจสตี้
จริงเหรอ
เออ
ดีเจดีมาดี
แต่ไอ้ดอกไม่น่ามีใครไปเล่นแล้ว
เฮ้ยจริงจริงตาจริงเพื่อน
เรื่องจริงพี่เรื่องจริง
ฟังแล้วเพื่อนตา ผมจะเล่าตั้งแต่แรกเพื่อน คืออย่างงี้คือเล่าเลยนะไม่นั่งเล่นไอ้ดอกเนาะเล่นไงดอก
นั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเพื่อน
ได้เพื่อนมา
นั่งเลยเหรอเพื่อนไอ้ดอกอะเสี่ยว
ได้ เดี๋ยวเล่าตั้งแต่แรกนะเพื่อนต้าได้ยินปะ
ได้ยินเพื่อนฟังอยู่
คือคอนโดผมอะนายรู้ใช่ปะคอนโดใหม่ที่ผมอยู่อะตอนเนี้ย เออที่ผมอยู่อะ อยู่นั่นแหละ
เฮ้ยนั่งดิพวกเองอะนั่งดิน้อง
แล้ว ที่เนี่ย เล่าตั้งแต่แรกแฟนผมมาฝันพอมาอยู่ได้3 เดือนนะแฟนผมฝันก่อนเลยนะอันดับแรกฝันว่ามีคนอะ มายืนอยู่ปลายเตียงเพื่อน เป็นผู้หญิง
เฮ้ยหนูกลัว
ลักษณะเขาเนี่ยคือสูงถึงหัวเนี่ยติดเพดานเลยนะ แล้วหน้าไม่เห็นหน้าแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงอะหน้ามันดำมองเข้าไปมันดำแล้ว มือนิ้วครับ นิ้วเขาอะยาวถึงหัวเข่าอะเพื่อน ไม่ใช่คนปกติแน่นอนอะ แล้วเหมือน
แล้วฝันอันนี้คือฝันนะเพื่อน
อันนี้คือฝันก่อนเล่าเรื่องฝันก่อนแฟนผมฝันก่อนฝันแล้วทีนี้เหมือนทำอะไรไม่ได้แล้วแฟนผมก็เหมือนพูดในใจว่าแบบเดี๋ยวทำบุญไม่ให้นะเพื่อนเออทำบุญไม่ให้อะไรเงี้ยปุ๊บ มึงรู้ว่า ไอคนนั้นอะเออคนนั้นแหละแม่งกระโดดเข้ามาเพื่อน กระโดดเข้ามาแบบตะครุบอะตะครุบแฟนผมอะแล้วแฟนผมก็ตื่น เออ
ผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงเพื่อนเป็นผู้หญิงเออเดินแบบกระโดดตะครุบเข้ามาอันนี้รอบแรกนะปุ๊บแล้วทีเนี้ยก็ผ่านไปสักพักหนึ่งอะแต่ว่ายังไม่ได้ทำบุญนะย้ำว่ายังไม่ได้ทำบุญนะแฟนผมเล่าให้ฟังทีหลัง ยังไม่ทำบุญทีนี้ฝันอีกรอบหนึ่ง ฝันว่าผมมานั่งเล่นเกมอยู่ แฟนผมอะนอนหันหลังให้ผมใช่ป่ะผมนั่งเล่นเกมแล้วแฟนผมอะนอนหันหลังให้ผมแล้วลืมตาขึ้นมา ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะฝั่งตรงข้ามผมอะ มันเป็นกระจกไงมันเป็นแบบกระจกอะคอนโดมันเป็นกระจกแล้วมองเห็นมองสะท้อนผมเล่นเกมอยู่อะไรเงี้ย เออแล้วเหมือนขยับตัวไม่ได้เพื่อน ขยับอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้ แล้วทีนี้ก็เหมือนแบบ พอผ่านไปใช่ป่ะแล้วแฟนผมก็เหมือนแบบเผลอหลับไปปุ๊บตื่นมาอีกรอบนึงอยู่เหมือนเดิมเลยแต่ว่ารอบเนี้ยมันจะพิเศษกว่ารอบอื่นคือมันมีคนอะมานอนข้างๆเพื่อนนอนหันหน้าชนกันอะ
ใครนะแฟนมึงกับอีกคนหนึ่งเหรอ
ผีอะมันมานอนลืมตาอีกรอบนึงอะคือผีมันมานอนอยู่ข้างหน้าเพื่อนแบบมองหน้า เข้าใจปะมองหน้าปุ๊บ
อันนี้คือฝันอยู่ใช่ไหม
อันนี้ฝันรอบสองใช่ฝันรอบสองมีคนมานอนข้างๆมองหน้า แล้วทีเนี้ยก็เหมือนแบบ แฟนผมก็เลยแบบว่าทำอะไรไม่ได้ใช่ปะ ก็คือพูดเหมือนเดิมเลยเพื่อนเดี๋ยวทำบุญไม่ให้รอบสองอ่ะเดี๋ยวทำบุญไม่ให้ พอพูดไปอ่ะมึงรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแต่ว่ารอบเนี้ย หนักเว้ยเพราะว่าพอพูดไปอ่ะปุ๊บแม่งอ้าปากเพื่อน อ้าปากค้างอ่ะเหมือนอ้าปากรับส่วนบุญอ่ะ
แล้วแต่ยังไม่ได้ทำบุญให้นะ
ยังไม่ทำรอบแรกยังไม่ทำนะเหมือนรอบเนี้ยเหมือนแบบรอบแรกเหมือนผู้ส่งว่าเดี๋ยวทำบุญมาให้แต่ว่ารอบเนี้ย อ่ะพออ้าปากปุ๊บแล้วก็สะดุ้งตื่น แล้วผมก็ยังไม่รู้เรื่องนี้นะแฟนยังไม่เล่าให้ฟังเรื่องนี้ยังไม่เล่าให้ฟังแต่ว่ารอบที่ผมเห็นเลยนะที่ผมอยู่ในเหตุการณ์ก็คือรอบเนี้ยแหละ รอบเนี้ยคือ ผมมานั่งเล่นเกมอยู่ นี่แหละปกติ แล้วผมมาสั่งของไว้สั่งข้าวอะไรเงี้ย แล้วปกติแล้วแฟนผมอาจจะลงไปเอาข้าวให้เพื่อนแบบเวลาผมทำงานอะไรเงี้ยแฟนผมอาจจะลงไปเอาข้าวมาให้แบบสั่งไว้แบบลงไปให้ตลอดทุกครั้ง แล้วรอบเนี้ยคือผมมานั่งเล่นเกมแล้วผมสั่งข้าวมาข้าวมันก็โทรมาแบบเฮ้ยถึงแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยลงไปเอาข้าวหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวกินข้าวกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลงแล้วแบบจะเลิกเล่นแล้วอะไรเงี้ย แฟนผมก็เลย ทำนู่นทำนี่แต่งตัวใส่รองเท้ากำลังจะเดินนะกำลังจะเปิดประตูนะแล้วอยู่ๆอ่ะแฟนผมวิ่งมาหาผมเพื่อน ในขณะที่ผมเล่นเกมอยู่นะ วิ่งมาหาผมข้างๆร้องไห้เลยนะเพื่อนแบบนั่งร้องไห้เลยแบบร้องไห้เลยมานั่งข้างๆอ่ะ ร้องไห้แล้วผมก็ถามแล้วผมก็ปิดไมค์ไปผมแบบเพราะตอนนั้นผม stream ไงผมก็ปิดไมค์ผมก็ถามว่าเป็นไรอะไรเงี้ย แล้วก็ร้องไห้แล้วก็ไม่พูดแล้วก็แบบหน้าก็มองไปทางที่ประตูอ่ะ ไปทางประตูอ่ะ แล้วผมก็มองไปก็ไม่มีอะไรแบบแล้วก็ผมก็จี้อย่างนั้นอ่ะ ถามถามถามจนแบบอาจจะพูดเลยไปนิดนึงจะเท้าความก่อนคือโทรศัพท์อ่ะเพื่อนแฟนผมมาชาร์จแบตอยู่ใช่ป่ะหัวเตียงอ่ะมันจะเป็นปลั๊กเว้ย แฟนผมก็เลยเอาปลั๊กอ่ะ ปลั๊กสายชาร์จอะเสียบกับโทรศัพท์แล้วเอาโทรศัพท์อะวางไว้ตรงกลางเตียงลองนึกภาพนะเตียงมันใหญ่เพื่อนที่ผมนอนอะแล้วเอาโทรศัพท์อะวางไว้ตรงกลางเตียงนะ แล้วทีเนี้ยเหมือนผมอะถามจี้อะเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากรู้ไงเพราะว่ามันกลัวมันร้องไห้แล้วผมก็แบบใจไม่ดีแล้วอะผมก็ถาม
อืม
แล้วแฟนผมกำลังจะพูดกำลังจะปริปากพูดว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ สิ่งเนี้ย ที่กูเห็นเลยนะอยู่ๆอะเพื่อนเหมือนมีคนอะมาดึงสายชาร์จ โทรศัพท์กระเด็นเลย
อันนี้คือมึงเห็นเลยเหรอ
เห็นกับตานั่งอยู่เนี่ยกูนั่งเล่นเกมอยู่ไงอยู่ๆโทรศัพท์แม่งบินเลย แบบเหมือนมีคนดึงสายชาร์จกระชากสายชาร์จแล้วโทรศัพท์แม่งตกเตียงสาบานเรื่องเนี้ยจริง ขอให้ตายแล้วโกหกอะ โทรศัพท์วางไว้ตรงกลางเตียงนะเพื่อนอยู่ๆแบบมีคนดึงสายชาร์จทั้งที่แฟนผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไร
อ่าแล้วเมียมึงอยู่ไหนอะตอนนั้น
ตอนนั้นนั่งอยู่ข้างเลยเพื่อนนั่งอยู่ตรงพื้นข้างๆเลย นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย โทรศัพท์เหมือนมีคนดึงสายชาร์จอะ
เหี้ยหลอนจัดนะ
พอรอบนี้ใช่ป่ะพอดึงเสร็จปุ๊บนู่นนี่นั่น แล้วผมก็จี้ถามสุดท้ายแฟนผมบอกว่าเดี๋ยวค่อยเล่าได้ไหมไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วอะมันไม่อยากพูดแล้วแบบขอเล่าแบบไม่อยู่ในห้องได้ไหมไปเล่าที่อื่นอะไรเงี้ยกูว่ากูก็แบบสงสัยเว้ย แฟนเรื่องเนี้ยกูเลยแบบเก็บไว้ว่าเฮ้ยจะพูดตอนไหนอะไรเงี้ย พอไอ้นี่ใช่ป่ะพอผ่านเรื่องนี้ไปปุ๊บสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ไปเอาข้าวไปเอาอีกทีนึงตอน6 โมง 7 โมงเช้าเลยปุ๊บผ่านไป 3-4 วัน ไอเนี้ยหนักสุดละที่กูเจอ เห็นกับตา 3-4 วันคือวันนั้นอะ กูก็ลงไปเอาข้าวกับแฟนเพราะว่า อะไรแฟนกูไม่ลงไปคนเดียวละ เพราะว่ากูก็สงสารแล้วไม่อยากให้ไปคนเดียวแล้วมันกลัวไงกูแบบลงไปด้วยพอกูลงไปใช่ปะ พอลงไปปุ๊บ ไอเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลที่กูแบบสงสัยในใจกูถามเลยนะถามเลยตอนนั้นกำลังเดินไปซื้อของถามเลยว่ามันเกิดที่อะไรขึ้นที่ผ่านมา แล้วแฟนอ่ะก็เล่าทั้งหมดให้กูฟังเรื่องที่กูเล่าให้พวกมึงฟังอ่ะเล่ามานู่นนี่นั่นปึ๊บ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  ใช่ป่ะพอไปเอาของเสร็จแล้วกูกำลังจะขึ้นห้อง อันนี้แหละคือน่ากลัวเลยแบบ กูขึ้นห้องมา พอถึงหน้าประตูใช่ป่ะ คือผมจะบอกงี้ก่อน ห้องผมเนี่ยมันเป็นทุกคอนโดแหละคอนโดที่ผมอยู่เนี่ยหนึ่งเลยจะเข้าห้องได้หนึ่งเลยต้องใช้คีย์การ์ดเพื่อน ในการที่สแกนเข้าไปสองเลยคือต้องใส่รหัส รหัสก็มีผมกับแฟนผมที่รู้ถึงจะเข้าห้องได้ แต่ว่าวันนั้นไม่ได้เอาคีย์การ์ดไปเอาไว้ในห้องสุดท้ายแล้วก็คือสิ่งเดียวที่เข้าได้ก็คือต้องใส่รหัสถูกปะกูก็ใส่รหัส แล้วตอนนั้นมือกูไม่ว่างกูถือนู่นถือนี่อยู่ซื้อของอะไรไปกินอ่ะแล้วแฟนผมก็มือว่างกำลังจะกดรหัสใช่ปะ พอเอางี้จะบอกงี้เวลาจะใส่รหัสอ่ะเพื่อน เหมือนโทรศัพท์ iPhone อ่ะเวลาเราจะใส่รหัสอ่ะมันต้องเปิดหน้าจอก่อนถูกปะมันต้องเอามือไปสัมผัสหน้าจอแล้วก็ใส่รหัสถูกปะเหมือนกันเลย แล้วเนี่ยประตูผมก็เป็นเหมือนกันต้องเอามือแตะก่อนรอบนึงแล้วก็เอานิ้วอ่ะใส่รหัส พอเอามือแตะรหัสใช่ปะเอามือแตะสัมผัสอ่ะให้หน้าจอประตูมันขึ้นอ่ะ มึงเชื่อว่าอะไรเกิดขึ้นแม่งมีคนอ่ะ รหัสอ่ะแม่งกดเองเว้ยเหมือนมีคนมากดอ่ะ แล้วประตูอ่ะเวลากดผิดหรือว่าใส่รหัสถูกอ่ะมันจะร้องเว้ยอย่างเช่นสมมุติว่ากดถูกใช่ปะใส่รหัสถูกมันก็จะบอกว่า unlock แต่ถ้ากดไม่ถูกมันจะเขียนว่ามันจะบอกว่า
อืม
unfail unfail fail มันอยู่อย่างนั้นอ่ะ unfail อย่างนั้นประมาณ 4-5 รอบอ่ะ unfail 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 fail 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 fail
แบบไม่ให้เข้าห้องเหรอ
แบบไม่ให้เข้าห้องอ่ะไม่ให้กูเข้าห้องกันสองคนอ่ะ
ใส่ถูกใช่ปะ
unfail unfail unfail
ใส่ถูกปะ
แต่ใส่ถูกเพื่อน
ไม่แล้วไม่แล้วตอนเนี้ยมึงอยู่ห้องปะ
ไม่ใช่ไม่ใส่ถูกเพื่อนกดไม่ได้เลยเหมือนมันมีคนมากดหลอกสมมติจะกดเลขรหัสผมสมมติว่า1 2 3 4ผมจะกดเลข1 2 3จะกดเลข4จะเข้าห้องอ่ะแม่งมีคนมากดมั่วปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบกดรัวๆติ๊ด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 รัวๆตอนนี้ก็อยู่ห้องเหมือน อ่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็เหมือนแบบตอนแรกกูคิดในใจไอ้เหี้ยอ่ะอากาศมันอาจจะชื้นถูกป่ะต้าเหมือนโทรศัพท์อ่ะเวลาน้ำหยดอะไรเงี้ยมันจะกดไปเองอาจจะชื้นเว้ยอาจจะนู่นนี่นั่นเว้ยกูก็แบบไม่ได้คิดอะไร แล้วกูก็เอาเสื้อกูอะเช็ดประตูห้องตรงคีย์การ์ดอะไอ้ตรงที่ใส่รหัสกูเช็ดให้มันแบบให้มันหายอ่ะ แล้วรอบเนี้ย ก็กดอีกเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมเลยเพื่อน fail fail เหมือนมีคนมากดปึ๊บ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 แบบ fail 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 แบบเรื่อยๆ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 เลยเนี่ยกูก็เริ่มแบบ หัวร้อนมึงเข้าใจปะอารมณ์รู้อยู่แหละอยู่ด้วยกันมารู้ผมก็หัวร้อนแบบสัตว์เอ้ยเฮียมึงหืมแบบ มึงทำอย่างนี้เหรออะไรเงี้ย แล้วผมก็แบบคิดในใจว่าเดี๋ยวกูจะแช่งมึงอะไรเงี้ยแบบจะแช่งมึงนะอะไรเงี้ยแบบพูดในใจแบบหัวร้อนแล้วเริ่มหงุดหงิดละ จนสุดท้ายอยู่อย่างนั้นอะ พอแช่งไปใช่ปะผ่านไปไม่กี่นาทีหรืออะไรเงี้ยมันเข้าได้เว้ย พอเข้าได้ใช่ปะ ปึ๊บ เปิดประตู ลองนึกภาพตามนะเปิดประตูเดินเข้าห้องเอาของไปเก็บปึ๊บ แล้วก็เดินออกมาปิดประตู ปุ๊บเดินเข้าไปตรงกลางห้องแล้วกูก็ถามแฟนแล้วกูก็
แล้วตอนนั้นเมียมึงอยู่ด้วยปะ
อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละอยู่ด้วยกันเนี่ย
แล้วเมียมึงกลัวปะตอนที่รหัสกดเอง
ปิดประตู ลอยมองหน้าผมอะเพื่อนน้ำตาไหลอะ ปิดประตูเพื่อนปิดประตูปุ๊บแล้วผมก็เดินไปกลางห้องใช่ปะแล้วผมก็จะพูดเรื่องเนี้ยกับแฟนเว้ยเนี่ยจะพูดเรื่องเนี้ย พอผมกำลังจะพูดอะ แล้วแบบผมพูดว่าเนี่ยผมแช่งมันอะไรเงี้ยแบบกำลังจะพูดนะแบบเรื่องแช่งเรื่องอะไรเงี้ยกำลังจะเล่าให้แฟนฟังอะไรว่าเนี่ยเขาแช่งมานะอะไรเงี้ยกำลังจะพูดนะมึงรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแม่งมีคนอ่ะมากดรหัสหน้าห้องผมเว้ยเพื่อน ทั้งที่ตัวผมมาอยู่ในห้องกดรหัสแบบติ๊ดติ๊ดติ๊ดแบบนั่งกดอ่ะ
ใช่เหรอ
แล้วแม่งก็ร้องอยู่อย่างนั้นอ่ะร้อง fail unfail unfail fail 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 อยู่เงี้ย อยู่เงี้ยพักหนึ่งเลยอ่ะ unfail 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 อย่างเงี้ยหลอนร้องไห้เลยครับ แฟนผมแบบว่าน้ำตา คาเบ้าเลยตอนนั้นอะ
แล้วมึงทำไงตอนนั้น
ทำงานตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรนั่งอยู่ในห้องเงียบๆแบบไม่ได้ทำอะไรเลยผมก็แบบกลัวแล้วผมก็เริ่มกลัวแล้วเหมือนกันเพราะว่าไปแช่งไงมันจะทำที่อะไรกูอะไรเงี้ย ในห้องก็อยู่อย่างนั้นอะจนกระทั่งเหมือนทำแฟนกูอะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ยตอนนั้นอะแฟนผมว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละมันเลยเงียบไป พอมันเงียบอะสิ่งที่น่ากลัวเลยคือ ผมอะไม่ได้เจอคนเดียวเพื่อนคือในกลุ่มไลน์อะมันจะมีกลุ่มไลน์ใช่ปะกลุ่มไลน์ของคอนโดอะทุกคนจะแบบอยู่ในไลน์กันเวลาแบบจ่ายค่าห้องอะไรเงี้ยมันก็ต้องจ่ายผ่านอันนี้ใช่ป่ะแบบส่งสลิปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันมีห้องมันมีตึกตึกหนึ่งตึกก็คือคอนโดเดียวกันนั่นแหละแต่คนละตึกมันมีอยู่สี่ตึก A B C D มันมีตึกอื่นที่เจอแบบผมเหมือนมีคนมายืนหน้าประตูอะไรเงี้ย แล้วเหมือนมีคนถามมั้งในกลุ่มไลน์ว่า คอนโดเนี่ยได้ทำบุญไปหรือยังอะไรเงี้ยมึงรู้ว่าเขาตอบว่าอะไรเขาบอกว่ายังไม่ได้ทำเลย
เออใช่เหรอ เอาแล้วตอนนี้ไม่เจอแล้วเหรอ
ตอนนี้ไม่เจอแล้ว ตอนนี้ไม่ได้เจอแล้วเพื่อน
แบบมันกวนตีนจัดอะ
ใช่ไหมแล้วนายรู้นิสัยพวกเรามันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วแบบร้อนจัดเลยตอนนั้นอะ เพื่อนผมแล้วไอ้เปียกอะไรมาห้องผมไอ้อาเธอร์ผมก็เล่าเรื่องให้ฟังกลัวหมดเลยเรื่องจริงอันนั้นนะเพื่อนผมไม่โกหกหรอก คนดูที่ผมอยู่เลยทุกวันเนี้ยเพื่อนทุกวันนี้ห้องเนี่ยที่ผมเจอก็ห้องนี้แหละที่อยู่เนี่ยที่เล่าก็อยู่ในห้องนี่แหละ
แต่ตอนนี้ก็ปกติแล้วใช่
ใช่ ปกติแล้วแต่ว่าใจนึงก็คิดอยู่กลัวอยู่แบบไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนไงแบบเพราะว่ามันคนละคนกันไงคนที่มาหลอกอ่ะ
คนละคนคือยังไงวะเพื่อน
ก็ฝันรอบแรกเป็นคนผู้หญิงผมยาวๆตัวสูงๆแต่รอบเนี้ยมันหน้าคือการแต่งตัวมันไม่เหมือนกันอ่ะ
ไม่
มัน
รอบ
แต่คือมึงยังไม่เห็นตัวเขาเลยนะ
กูไม่เห็นกูไม่ได้ฝันแฟนผมฝันแล้วเล่าให้ฟังไงเพื่อนผมไม่เห็นผมไม่เห็น
เออแต่ว่าไอ้ที่มึงเห็นอะคือไอ้รหัสมันกดเองอะไรอย่างเงี้ย
ที่กูเห็นก็คือมีคนดึงสายชาร์จแล้วก็รหัสกดเองเพื่อน ที่ผมอยู่กับเหตุในเหตุการณ์นะแต่ไม่เห็นตัว มันจะเป็นอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่มีแค่ผมที่เจอตึกอื่นเขาก็เจอเหมือนกันแบบมีคนมายืนหน้าห้องแบบมาเคาะเงี้ยแบบ มาเคาะประตูแล้วแบบพอส่องตาแมวก็ไม่เจอใครอย่างเงี้ย ประมาณนั้นห้องอื่นที่เจอ
เนี่ยคอนโดเฮี้ยนี่หลอนจัดเอ๊ะ
คอนโดใหม่ด้วยเพื่อนคอนโดใหม่ด้วยเพื่อนไม่รู้
หลอนหลอนจริงเพื่อนตาถ้า
น่ากลัวนะเว้ยเพื่อน
หลอนดีเฮี้ยน่ากลัวอยู่นะ
เอาเฮียหนาไปนอนนะตา
น่าเอาไอ้น้าผูกกับสายสิญจน์ไว้แล้วก็ไปนอน ไอ้เหี้ยเหมือนแหนมเลยอะ
น่ากลัวจริงเพื่อนผมโคตรกลัวเลย
เอ้ยเหมือนไส้กรอกอีสานนี่ไอ้เหี้ยถ้ามัน
ใช่ <laughs> โอ้โหใจหนึ่งก็กลัวแหละเพื่อนแต่ใจหนึ่งก็หัวร้อนนะเพื่อนแบบ แม่งล้อหลอกไปอะ
เป็นกูเป็นกูกูว่าเจอกูก็กลัวนะเหี้ยใครมันจะไม่กลัววะแต่ว่าไม่ได้แบบว่ากลัวแบบขนาดนั้นอะ
กลัวเพื่อน นี่ อืมแบบ
คือแค่แบบอาจจะตกใจอะ
อยู่ในห้องแต่มีคนพยายามกดรหัสเข้ามาเหมือนแต่ว่ามันขึ้นว่า unfail แล้วไอ้เหี้ยประตูแม่งก็ร้องกัน unfail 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 unfail
แล้วมีเงาวะหน้าห้องอะไรอ่ะมีอะ
มี
เฮ้ยกูเอาปืนกูไปทำแบบว่าน้ำมนต์ที่หลวงพ่อดีว่าเผื่อว่าเหมือนแวนเฮลซิงได้ยิงผีบ้าง
ฟอ
ไอ้เหี้ยซวยจัดเลยเหี้ยแล้วแฟนมึงแม่งเห็นเป็นแบบว่าเป็นตัวเลยนะในความฝัน
เออรอบไอฝันรอบสองอะที่ว่ามันนอนจ้องหน้า คือตอนลืมตาขึ้นมารอบสองที่เจอมันนอนจ้องหน้ามันไม่ได้อยู่ในคอนโดนะเพื่อนบริเวณที่นอนอะมันเป็นบ้านไม้เว้ย เออลืมเล่าเรื่องนี้ไปเป็นบ้านไม้เพื่อนแบบ
อ่ะคือยังไงนะ
location อะเวลานอนก็คือพอลืมรอบแรกลืมตาขึ้นมาวะเห็นผมใช่ปะเห็นผมเล่นเกมก็เป็นคอนโดปกติแหละแต่รอบสองลืมตาขึ้นมา
อ๋อ
location ตรงนั้นอะไม่ใช่คอนโดแล้วเพื่อนห้องอะ
ในฝันอะนะใช่ปะ
เออในฝันอะแต่ว่าเป็นบ้านไม้ เป็นบ้านไม้ที่มันอ้าปากขอส่วนบุญอะเอออันนี้ลืมเล่าไป นั่นแหละ ประสาทเสียเลยอะ สงสารแม่งจัดอะ
เข้าใจเลยนะหลอนจริงเพื่อน
ให้สงสารจริงเพื่อนตอนร้องไห้ตอนเดินมาหาผมวิ่งมาหาผมเลยนะแล้วมานั่งข้างแล้วแบบไม่พูดอะไรแล้วแบบมองที่ประตูอย่างเดียวอะ
อะไรนะเมื่อกี้กูพับจอมาแป๊บนึง
ตอนสงสารแฟนเพื่อนร้องไห้แบบโหร้องดิร้องไม่เชื่อแบบร้องแบบน่ากลัวแบบ ไม่ใช่คนนะแบบถ้าเป็นคนมันยังอะไรได้ถูกปะล่ะ
อืม
มันผีอะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่คนอะ
เฮ้ยหลอนว่ะไอ้เหี้ยอยู่ๆเมื่อกี้จอกูซูมเองเห็นแต่หน้ากูเต็มๆอ่ะหน้าใหญ่อ่ะ ไอ้เหี้ยหลอนจัด
อยู่ รังสิตเลยที่ผมอยู่เนี่ยที่โดนเนี่ย
เฮ้ยจริงนะเนี่ยเมื่อกี้อยู่ๆแม่งมาซูมจอกูแบบ
เรา
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่เปียก
ยันหน้าเลยมันทำ
ก็พี่เปียกมันวิ่งเข้าไปมันก็
วิ่งเข้าไป
อ๋อ
โซมาดิ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
พี่เปียกเขากลัวหน้าพี่อ่ะพี่หลบออกมา
อะไรหล่อขนาดเนี้ยนะ
โอ้ย มันจัด